สองปีบ้านอ่างบอ
สบายดีพี่น้อง
นครไกสอน
มาฟังผลตรวจโควิดรอบแรกพี่น้อง
นางนิด บ้านม่วงไข่เมืองไซภูทอง
โอ้ยมีชื่อนำเขาจักบ่
นางแดงอายุสี่สิบปีบ้านม่วงไข่เมืองไซภูทอง
เพิ่นมีชื่อนำเขาในงานเขาเด้อพี่น้องเอ้ย
ท้าวพรวิไลสี่สิบสองปีบ้านม่วงไข่เมืองไซภูทอง ท้าวพรชัยอายุสี่สิบสามปีบ้านม่วงไข่เมืองไซภูทอง ท้าวหมีอายุสิบสองปี บ้าน นาขนอเมืองพีน นางน้ำอายุสิบเอ็ดปี บ้าน นาคารังเมืองพีน นางพรอายุสามสิบเอ็ดปีบ้านนาคารังเมืองพีน นางทิพย์อายุสามสิบสามปีบ้านโนนสว่างนครไกสอน ท้าวไข่ อายุสามสิบสองปีบ้านพานแยงเมืองคงเซโดนแขวงสาละวัน นางสันธนาบ้านโพน นางสันธนาอายุสามสิบเก้าปีบ้านโพนตูมเมืองอุทุมพร ท้าวแอน้อยสาวปีบ้านหนองบัวทองเมืองอุทุมพร นางคำสอนอายุสี่สิบเจ็ดปี บ้านหาหาดคำเยี่ยมเซบังไฟแขวงคำม่วน ท้าวลำเพือย อายุสิบหกปีบ้านหินแตกเมืองสองคอน นางวิดา
เบิดบ่
นางวิดาอายุสิบเอ็ดเดือนบ้านหินแตกเมืองสองคอน ท้าววินอายุสามสิบสามปีบ้านหนองสะพังเมืองไซบุรี นางลาน้อยอายุสิบหกปี บ้านนาแสงเทศ เมืองสองคอน นางยำอายุสิบเอ็ดปี บ้านมณีวงไซเมืองอุทุมพร ท้าวสีแหล่อายุสิบหกปีบ้านมณีวงไซเมืองอุทุมพร นางอินปันอายุสามสิบแปดปีบ้านละครเพ็งเมืองละครเพ็งแขวงสาละวัน ท้าวหงาย สิบเอ็ดปีบ้านสนามไซเมืองอุทุมพร ท้าวโหย อายุสิบสามปีบ้านไผ่ไซคูนเมืองชนบุรี อันที่อ่านรายชื่อต่ออันดังกล่าวเนาะแม่น คนที่มีเชื้อบวกเนาะติดเชื้อเนาะถ้าแม่น ไผ มีแล้ว
รอบแรกผ่านไป บ่มีชื่อพี่น้อง
ถ้าให้
รอบหนึ่งรอบ
ถ้าให้มีแล้ว
รอฟังผลตรวจรอบที่สองประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ ถ้าตรวจสามรอบบ่ บ่พอเสื้อก็ได้กลับบ้านพี่น้องเอ้ย
จะจะอ่านรายชื่อต่อไปอีกเนาะมีมาของมาเล่าเนี่ยมี
พี่น้อง ผลตรวจรอบแรกออกมาแล้วพี่น้อง ยังผ่านอยู่ เหลือรอบที่สองรอบที่สามถ้าผ่านสองรอบก็โอเค ถ้าบ่ได้ผ่านสองรอบเขาให้ตรวจเขาให้ กักตัวสิบสี่มื้อ ถ้าบ่ผ่าน หมดสามรอบก็ ต้อง ต้องไปโรงพยาบาลสนามประมาณ สี่สิบห้าวัน รอบแรกผ่านแล้วขอ ให้ผ่านอีกสองรอบพี่น้อง บ่ทันกล้าดีใจเพราะว่าคนที่มากักตัวน้ำกันในเมื่อวานเขาออกไปประมาณสามสิบกว่า คอยรถย่าน ย่านย่านอยู่เรื่องนี้ ย่านแห้ง แต่คนขี่นั่งรถมาน้ำกันนะจากกรุงเทพบ่มีไผบ่มีไผติดเลยพี่น้อง ตรวจรอบแรกผ่านอยู่ รอบพังรอบสองรอบสาม คันผ่านสองรอบรอบสองรอบสามเนี่ยโอ โอเคเลย เพราะว่าเขาเขาจะบ่ตรวจรอบสี่ มีแต่ว่ารอกักตัวครบ สิบสี่วันแล้วก็ เขาจะส่งกลับบ้านเลย แต่ก็ยังบ่กล้าดีใจเต็มร้อยพี่น้อง พอเฮาอยู่ อยู่ที่กักตัวมันหลายคน เหมือนว่า เหมือนคนส่วนน้อยคนส่วนหลายนะ มีแต่พยายามเซฟตัวเองให้ดีที่สุดพี่น้องเท่าที่ เท่าที่จะเฮ็ดได้ระวังได้ ย่านย่านเลยซุมื้อนี้ มัน หากแต่คนติดนี่พี่น้องมันก็แบบคนบ่มีอาการเลยนะ แข็งแรงปกติ แต่พอผลตรวจออกมาเป็นบวก บัดนี้เราก็ระวังภัยบ่ได้บัดนี้ เพราะอยู่ส่วนรวม จักสิพึ่งอิหยังล่ะบัดนี้พึ่งตัวเอง แต่ถ้าผล ตรวจมันออกมาว่าเออติด ก็โอเคพี่น้องเขามารับเอาไปไปรักษา รักษาฟรี มีข้าวให้กิน แต่ที่กักตัวมันก็ ส่วนใหญ่เขาก็ กางเต็นท์นอนกัน เพราะมันบ่มีเตียงพี่น้องมีแต่ที่โล่งๆแบบเป็นโกดังเก็บของอ่ะ แต่ก็โอเคมันก็โล่งดี ก็เลยย้านพี่น้องเอ้ย บ่รู้สิเฮ็ดแนวใดล่ะบัดนี้ ภาวนา ให้ผ่านรอบสองรอบสาม ผ่านอีกสองรอบนี่โอเคเลยพี่น้อง ถ้าผู้ใดผ่าน ตรวจสามรอบแล้ว บ่พบเชื้อเขาจะให้กักตัวสิบสี่มื้อแล้วก็ปล่อยออกเลย เขาจะไปส่งถึงบ้านเขาเด้อ เขาจะบ่ให้เรากลับเอง ขออีกสองรอบนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ใช่แต่นี่ละ ล้างมือตลอด เช็คเบิ่งอัน จมูกเจ้าของยังรับกลิ่นได้บ่ ยังได้อยู่พี่น้อง เขาก็ยังหิวปกติ ก็ร่างกายตอนนี้ปกติอยู่ ก็เห็นคนเขาติดเชื้อมันก็ปกติอยู่เด้อพี่น้อง แบบมันบ่มีอาการออกมา มันก็เลยบ่ฮู้ว่าสิ อั่น ระวังไผเนาะ คนมันอยู่ส่วนรวม เราบ่ได้อยู่คนเดียว คันอยู่คนเดียวมันก็โอเคอยู่ <sighs> เป็นตาย้านพี่น้องโรคอัน บัดนี้คนเพิ่นมาอยู่นำกันส่วนหลายเนาะ ห้องน้ำก็มันบ่มีทุกคนเดะเนาะนะ มันต้องได้ใช้นำกัน เอ้า คนบ่มีเงินเนาะสิไปกักตัว วี ไอ พี แล้ววะ ต้องจำเป็นมากักส่วนรวมพี่น้องเอ้ย ย้านนะข้อย บ่รู้สิเฮ็ดพี่น้องย้าน แต่ก็ดีเขาเพิ่นเลี้ยงข้าว เลี้ยงน้ำ เลี้ยงทุกอย่าง เพื่อถึงเวลาแล้วก็ไปรับเอา อยู่นี่แทบบ่มี บ่มีค่าใช้จ่ายเลย เพราะมันบ่มีที่ขายของเลยเขาบ่ให้ขายหยังเลยเด้ บ่มีไผได้เข้ามาได้เลย ก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สู้ต่อไป ระวังเนื้อระวังตัวกันนำเด้อ โรคอันนี้มันเป็นตาย้าน โอเคเนาะ สำหรับครับ